เสียงลมหายใจของอารยาแผ่วเบาในห้องนอนที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ แต่คืนนี้กลับเหลือเพียงความเงียบที่หนาวเย็นราวกับหัวใจของเธอเอง เธอหันไปมองชายที่หลับอยู่ข้างกาย นาที ซีอีโอ หนุ่มเจ้าของบริษัทใหญ่ระดับประเทศ ใบหน้าของเขายังหล่อเหลาเหมือนวันแรกที่พบกัน แต่แววตาที่เคยอบอุ่นกลับกลายเป็นเย็นชาอย่างน่ากลัว ทุกเช้าเขาออกจากบ้านโดยไม่พูดคำลา ทุกคืนกลับมาดึกด้วยกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงที่เธอไม่คุ้นเคย เธอรู้ เขาเปลี่ยนไป แต่ที่เจ็บยิ่งกว่าคือเขาเชื่อว่าเธอไม่มีวันกล้าไปจากเขา นาทีมักพูดประโยคเดิมซ้ำๆเสมอ อารยาเธอไม่มีทางไปไหนได้หรอก ชีวิตเธออยู่ได้เพราะฉันจำไว้ และทุกครั้งที่ได้ยินคำพูดนั้นกรีดลึกในใจของเธอเหมือนมีด แต่คืนนี้ต่างออกไป คืนนี้เธอนั่งมองกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ที่วางอยู่ปลายเตียง เสื้อผ้าทุกชิ้นถูกพับเรียบร้อยน้ำตาเธอไหลเงียบๆ เธอรู้ว่าเวลานี้มาถึงแล้วเวลาที่เธอต้องเลือกระหว่างความกลัวกับศักดิ์ศรีของตัวเอง เธอย้อนคิดถึงวันแรกที่แต่งงานกับนาที วันนั้นเขายืนยิ้มพร้อมช่อดอกกุหลาบสีขาว บอกว่าจะดูแลเธอไปตลอดชีวิต แต่หลังจากบริษัทของเขาขยายใหญ่ขึ้น ความรักกลับหายไปพร้อมกับความเอาใจใส่ ตอนแรกเธอพยายามเข้าใจ คิดว่าเขาแค่เหนื่อยจากงาน แต่เมื่อวันหนึ่งเธอเห็นข้อความในโทรศัพท์ของเขา คืนนี้รออยู่นะคะที่เดิมค่ะ หัวใจของเธอเหมือนถูกบดขยี้ทั้งเป็น อารยาปิดประตูห้องน้ำแล้วร้องไห้จนเสียงแหบ แต่ทีไม่เคยรู้หรืออาจไม่อยากรู้ เพราะเขาเชื่อว่าเธอไม่มีวันไปไหนจริงๆ แต่เขาคิดผิด รุ่งเช้าวันถัดมา เสียงล้อกระเป๋ากระทบพื้นดังสะท้อนทั่วโถงบ้าน อารยาเดินช้าๆด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง มือหนึ่งจับกระเป๋าอีกมือถือซองจดหมายสีขาว ในนั้นมีเพียงเอกสารใบเดียวใบหย่า เสียงประตูห้องทำงานเปิดออก นาทีกำลังยืนอยู่ในชุดสูทเรียบหรู เขาขมวดคิ้วมองเธอด้วยแววตาไม่เชื่อสายตา อารยา นี่มันอะไร น้ำเสียงเขาแข็งแต่แฝงไปด้วยความสั่น มันคืออิสระของฉัน เธอตอบเบาๆ อย่ามาเล่นตลกฉันไม่มีเวลาเรื่องพวกนี้ เขาหัวเราะในลำคอพลางก้าวเข้ามาใกล้ เธอคิดว่าเธอจะอยู่คนเดียวได้เหรอไม่มีฉันเธอจะทำอะไรได้บ้าง เธอยิ้มจางๆทั้งที่น้ำตาเริ่มคลอ ฉันอาจไม่รู้ว่าจะอยู่ยังไง แต่ฉันรู้ว่าฉันไม่อยากอยู่แบบนี้อีกแล้ว นาทีนิ่งไปครู่หนึ่งราวกับคำพูดนั้นปลุกบางอย่างในใจ แต่เขาเลือกจะไม่ฟัง อารยาเธอบ้าไปแล้วเธอไม่มีวันทำได้ เธอไม่ตอบ เพียงยื่นเอกสารให้เขาแล้วหันหลังเดินออกไปอย่างเงียบงัน เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นดังชัดในความเงียบ ทุกก้าวที่เดินออกจากบ้านหลังนั้น คือการตัดขาดจากชีวิตที่เคยคิดว่าเป็นทุกอย่าง และในวินาทีนั้นเอง หัวใจของนาทีกลับรู้สึกว่างเปล่าอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เขารีบเดินไปที่หน้าต่างมองตามเธอ หญิงสาวที่เขาเคยคิดว่าไม่มีวันกล้าไป ตอนนี้กลับลากกระเป๋าออกจากประตูบ้านอย่างมั่นคง เสียงรถแท็กซี่สตาร์ทเครื่องเบาๆก่อนแล่นออกไป นาทีได้แต่ยืนอยู่ตรงนั้น ในมือของเขายังถือใบหย่าที่ไม่ได้เซ็น หัวใจของผู้ชายที่มั่นใจในตัวเองมาตลอดเริ่มสั่นไหว เพราะเขาเพิ่งตระหนักว่าเขาไม่เหลือใครอีกแล้ววันทีทรุดตัวลงบนโซฟา มือยังถือกระดาษแผ่นนั้นไว้แน่นจนยับ ความเงียบเข้าปกคลุมห้องทำงานอย่างอึดอัด เขาหัวเราะเบาๆเหมือนพยายามปลอบใจตัวเอง เธอคงแค่ประชดเดี๋ยวก็กลับมา แต่ลึกๆในใจกลับรู้ดีว่าสิ่งที่เห็นเมื่อเช้าสายตาเด็ดเดี่ยวของอารยา ไม่ใช่สายตาของคนที่พูดเพราะอารมณ์ ทั้งวันนั้นเขาทำงานต่อไม่ได้เลย เอกสารกองเต็มโต๊ะแต่สายตากลับเมื่อมองไปที่ประตู เหมือนรอให้เธอกลับมาเปิดมันอีกครั้ง แต่ไม่มีเสียงใดดังขึ้น คืนนั้นเป็นคืนแรกในรอบ5 ปีที่บ้านหลังใหญ่เงียบสนิท ไม่มีเสียงช้อนกระทบถ้วยไม่มีเสียงพูดคุยเบาๆตอนอาหารเย็น แม้แต่กลิ่นดอกมะลิที่อารยาชอบวางในแจกันก็หายไป เขาเดินขึ้นห้องนอน บนเตียงเหลือเพียงความว่างเปล่า หมอนข้างที่เธอเคยกอดยังมีรอยยับจางๆ เขาเอื้อมมือไปแตะและรู้สึกถึงความว่างเปล่าที่กัดกินหัวใจ ในตอนนั้นเองเขาเพิ่งเข้าใจว่า คนที่เขาคิดว่าไม่มีค่าสำหรับชีวิต แท้จริงคือคนที่เติมเต็มทุกอย่างให้เขามาตลอด วันถัดมาเขาสั่งให้เลขาเช็คตารางงานของอารยา แต่เธอกลับลาออกจากบริษัทในวันเดียวกับที่หย่า ไม่ทิ้งแม้แต่เบอร์โทรศัพท์หรือที่อยู่ใหม่ ทำไมเธอต้องหนีขนาดนั้น เขาพึมพำกับตัวเอง เสียงในหัวเริ่มถามคำถามที่ไม่เคยกล้าคิด เขาเคยทำให้เธอเจ็บแค่ไหน เขาเคยพูดกับเธอด้วยคำพูดแบบไหนบ้าง เขาเคยให้เวลาเธอบ้างไหม ความเงียบในบ้านเริ่มทำให้เขาแทบคลั่ง เขาเปิดลิ้นชักโต๊ะเครื่องแป้งพบกล่องไม้เล็กๆที่เธอเคยเก็บของสำคัญ ข้างในมีจดหมายเล็กๆผูกด้วยริบบิ้นสีฟ้าอ่อน ถึงทีถ้าวันหนึ่งเธอเปิดจดหมายนี้ แปลว่าเราคงไปถึงจุดที่ไม่อาจกลับมาได้อีก ฉันไม่ได้อยากทิ้งเธอแต่ฉันอยากได้เธอคนเดิมกลับมาคนที่ยิ้มให้ฉันตอนเช้าคนที่ฟังฉันพูดโดยไม่หันไปดูโทรศัพท์ คนที่เคยจับมือฉันแน่นตอนฉันกลัว ถ้าเธอจำเขาได้ฉันจะรอแต่ไม่ใช่ในที่เดิมอีกต่อไป น้ำตาของชายที่ไม่เคยร้องให้ใคร ค่อยๆไหลลงบนจดหมายในมือ เขาเพิ่งรู้ว่าตัวเองสูญเสียสิ่งที่มีค่าที่สุด เพราะความมั่นใจในตัวเองที่เกินพอดี วันแล้ววันเล่าเขาขับรถไปในทุกที่ที่เธอเคยชอบ ร้านกาแฟริมทะเล สวนสาธารณะเล็กๆที่เธอชอบวาดรูป แต่ไม่พบแม้เงาเธอ จนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้ยินจากเพื่อนเก่าว่า อารยาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต่างจังหวัด เปิดร้านเล็กๆขายดอกไม้ ชื่อร้าน อิสระ เพียงแค่ได้ยินชื่อนั้น หัวใจของเขาก็สั่นสะเทือนอีกครั้ง เขาตัดสินใจขับรถออกจากกรุงเทพในเช้าวันอาทิตย์ เส้นทางยาวกว่า 300 กิโลเมตร แต่ทุกกิโลเมตรเต็มไปด้วยความทรงจำ พอถึงหน้าร้าน อิสระ กลิ่นดอกมะลิหอมหม้อบอนในอากาศ หญิงสาวในชุดผ้าฝ้ายยืนจัดดอกไม้ด้วยรอยยิ้มสงบ แม้เวลาจะผ่านไปแต่รอยยิ้มนั้นเขาจำได้ไม่ลืม นาทีไม่กล้าเข้าไป เขายืนอยู่ริมถนนมองเธออยู่เงียบๆ จนกระทั่งมีเด็กหญิงตัวเล็กๆวิ่งออกมาจากในร้าน เรียกอารยาว่า แม่ หัวใจของเขาเต้นแรง มือเย็นเฉียบราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน แม่ขาดอกไม้พวกนี้ให้ใครเหรอคะ เด็กหญิงถามเสียงใสอารยาย่อตัวลงยิ้มพลางลูบผมลูก ให้คนที่แม่เคยรักมาก แต่ตอนนี้แม่ขอให้เขามีความสุขแค่นั้นก็พอ นาทีได้แต่ยืนนิ่งน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เขาอยากเดินเข้าไปอยากพูดขอโทษอยากบอกว่าเสียใจ แต่เขารู้ดีว่า ตอนนี้มันสายเกินไปแล้วเขาเพียงวางช่อกุหลาบสีขาวไว้หน้าร้าน พร้อมกระดาษโน้ตใบเล็กๆที่เขียนว่า ขอโทษที่เพิ่งเข้าใจคำว่า รัก ตอนที่ไม่มีเธอแล้ว แล้วเขาก็เดินจากไปโดยไม่หันกลับมา เสียงคลื่นกระทบฝั่งดังแผ่วเบาในตอนเย็น นาทีจอดรถไว้ริมทะเลไม่ไกลจากร้านของอารยา เขายืนมองพระอาทิตย์กำลังตกดินสีส้มอ่อนปนแดงสะท้อนบนผิวน้ำอย่างสวยงาม แต่ในสายตาของเขามันกลับดูเศร้าและว่างเปล่าอย่างประหลาด หัวใจของชายผู้เคยเชื่อว่าทุกอย่างอยู่ในกำมือ กลับรู้สึกเหมือนกำลังถืออากาศไว้แน่นจนไม่มีอะไรเหลือเลย หลังจากวันนั้นนาทีเริ่มกลับไปใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา เขายังคงเป็นซีอีโอของบริษัทใหญ่ แต่ความเงียบในใจทำให้เขาเริ่มมองทุกอย่างต่างออกไป เขาเริ่มสังเกตพนักงานมากขึ้น เริ่มฟังเวลาคนอื่นพูด เริ่มกล่าวคำขอบคุณที่ไม่เคยหลุดจากปากมานาน ทุกคืนก่อนนอนเขามักเปิดดูภาพถ่ายเก่าๆ รูปที่เขากับอารยาไปเที่ยวที่เชียงใหม่ด้วยกัน เธอยิ้มกว้างเหมือนเด็กและเขาในวันนั้นก็กอดเธอไว้แน่น ภาพนั้นทำให้เขาได้แต่ถามตัวเองเบาๆ ทำไมเราถึงทำลายสิ่งสวยงามแบบนั้นไปได้อย่างไร เขาพยายามใช้เวลาหลายเดือนเพื่อจะลืม แต่ทุกครั้งที่เห็นดอกมะลิเขากลับคิดถึงเธอ กลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนยังติดอยู่ในเสื้อเชิ้ตตัวเดิมที่เธอเคยรีดให้ หลายเดือนต่อมาบริษัทของเขาเริ่มมีปัญหา คู่ค้าหลายรายถอนตัวกำไรลดลง ข่าวลือว่า CEO ผู้เย่อหยิ่งเริ่มตกต่ำแพร่ไปทั่ววงการ เขารู้ว่าเป็นผลจากพฤติกรรมในอดีตที่เคยทำไว้กับคนอื่น วันหนึ่งเขาเดินทางกลับไปที่บ้านหลังเดิม บ้านที่เคยมีเสียงหัวเราะของอารยา แต่ตอนนี้เต็มไปด้วยฝุ่นและความว่างเปล่า บนโต๊ะกินข้าวยังมีแก้วน้ำของเธอใบหนึ่งวางอยู่ รอยลิปสติกจางๆติดตรงขอบแก้ว เขานั่งลงตรงนั้นสูดลมหายใจลึก และพูดออกมาเสียงสั่น อารยา ฉันคิดถึงเธอเหลือเกิน เสียงนั้นสะท้อนในบ้านกว้างเหมือนคำสารภาพที่ไร้คนฟัง เวลาผ่านไป1 ปีเต็ม นาทีพยายามทำทุกอย่างเพื่อเปลี่ยนตัวเอง เขาไม่ใช่ CEO ที่สั่งคนอย่างเดียวอีกต่อไป เขาเริ่มทำงานอาสาในมูลนิธิเด็กกำพร้า เริ่มเรียนรู้การใช้ชีวิตที่ไม่ต้องอยู่บนยอดสุดของโลก จนวันหนึ่งเขาได้รับจดหมายฉบับหนึ่ง ซองสีครีมเรียบง่ายไม่มีชื่อผู้ส่ง แต่ลายมือบนหน้าซองนั้นเขาจำได้ดีเป็นลายมือของอารยา เขารีบเปิดมันด้วยมือสั่น ข้างในมีจดหมายเพียงไม่กี่บรรทัด ถึงนาที ขอบคุณที่มาวางดอกไม้วันนั้นฉันเห็น ฉันไม่รู้ว่าเธอจะอ่านจดหมายนี้ไหม แต่ฉันอยากให้เธอรู้ว่าฉันไม่ได้โกรธ ชีวิตใหม่ของฉันเรียบง่ายและสงบดี ลูกสาวฉันชอบฟังเรื่องที่ฉันเล่าเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่ง ที่เคยเป็นคนเข้มแข็งที่สุดในโลก แต่แพ้ให้กับหัวใจของตัวเอง ฉันเล่าให้เธอฟังเสมอว่าถ้าเรารักใครจริงต้องรู้จักปล่อยให้เขาเติบโต ฉันหวังว่าเธอก็จะเติบโตเช่นกัน เมื่ออ่านจบนาทีกลั้นน้ำตาไม่อยู่ เขารู้ว่าเธอยังจำเขาได้ แต่เธอเลือกจะอยู่ในทางของตัวเองอย่างสงบ เขาไม่อยากรบกวนชีวิตเธออีก แต่ในคืนนั้นเขาเปิดคอมพิวเตอร์ เขียนบันทึกลงในอีเมลฉบับหนึ่งไม่ได้ส่งให้ใคร ถึงอารยา ขอบคุณที่เคยรักฉัน ขอบคุณที่สอนให้ฉันรู้ว่า อำนาจเงินทองหรือความมั่นใจ มันไม่มีค่าเลยถ้าไม่มีใครอยู่ข้างเรา เขาปิดคอมพิวเตอร์แล้วมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นดวงจันทร์เต็มดวงส่องแสงอยู่กลางท้องฟ้า ในความเงียบนั้นเขาเหมือนเห็นภาพเธอยืนยิ้มอยู่ไกลๆ ยิ้มที่เคยทำให้เขาอยากกลับบ้านทุกวัน หลังจากวันนั้นเขาเริ่มบริจาคเงินเพื่อสนับสนุนร้านดอกไม้เล็กๆทั่วประเทศ ในนามโครงการอิสระ เขาไม่ได้บอกใครว่าชื่อโครงการมาจากไหน แต่ในใจเขารู้ดีว่ามันคือสิ่งเดียวที่เชื่อมเขากับเธอไว้ หลายปีต่อมาร้าน อิสระของอารยาเติบโตขึ้น มีหลายสาขาในจังหวัดต่างๆ วันหนึ่งเธอได้รับการเชิญให้ไปจัดดอกไม้ในงานการกุศลที่กรุงเทพ เธอตอบรับอย่างไม่ลังเลเพราะอยากกลับไปเยือนเมืองหลวงอีกครั้ง ในวันงาน เมื่อเธอเดินเข้าไปในห้องจัดเลี้ยง สายตาของเธอก็เจอกับชายคนหนึ่ง ชายที่ยืนอยู่บนเวทีกล่าวเปิดงานด้วยน้ำเสียงเรียบแต่หนักแน่น เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเคยพลาดหรือเสียอะไรไปก็ตาม เพราะบางครั้งการเสียสิ่งที่เรารักที่สุด อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการได้พบตัวเอง อารยาชะงักหัวใจเธอเต้นแรง เธอรู้ทันทีว่าเสียงนั้นเป็นของใคร นาที เขาดูต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ไม่มีแววเย่อหยิ่งในแววตามีเพียงความสงบและความจริงใจ เมื่อพิธีจบเขาเดินลงมาจากเวที สายตาทั้งคู่สบกันกลางห้อง ไม่มีคำพูดใดออกจากปากของทั้งสอง มีเพียงรอยยิ้มบางๆที่บอกว่าพวกเขาให้อภัยกันแล้ว